กูเคยบอกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปยุ่งกับมันอะ
กูไม่ค่อยชอบทำตามที่มึงบอกว่ะ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นๆก่อนดิ นิสัยเหี้ยเหมือนกันเลยนะ ไอ้หยก มึงเล่าเรื่องตำรวจต่อดิ
ผมไปเจอมันมา มันไม่ได้ทำแค่งานกราฟฟิตี้ แต่มันเป็นตำรวจด้วย
มึงอย่าเอาทุกคนไปเสี่ยงเลยดีกว่าวะ
ก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอวะ ว่าจะยอมรับความเสี่ยงร่วมกันอะ
มันไม่ได้เสี่ยงแบบนี้มันเป็นตำรวจมันเป็นคนนอก มันจะพาเราซวยกันหมด
คนคนนี้ไว้ใจได้ กูเอาตัวเองการันตี
เฮ้ย
มึงรู้ไหม วันนี้กูโดนตาม ถ้ากูไม่ได้เขามาเตือนอะ ป่านนี้กูโดนจับไปนานแล้ว
หยกมึงใจเย็นๆก่อน รอทุกคนมาแล้วค่อยตัดสินใจร่วมกัน
ถ้ามันทำอะไรไม่น่าไว้ใจอะเดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วกูจะรับผิดชอบด้วยการออกจากกลุ่มด้วย
มึงจะบ้าเหรอ ไว้ใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ากูไม่ไว้ใจขนาดนั้นอะ กูไม่กล้าพามันมาด้วยหรอก เข้ามาได้แล้วพี่
มึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ถ้ามึงเดินเข้ามาอีกมึงโดนแน่
เข้ามาเลยพี่
ชอน มึงใจเย็นก่อนฟังที่มันจะพูดก่อน
ไอ้เหี้ยหยก
นี่ยูน่าหรือแดนที่เขาเป็นร้อยตำรวจตรี ส่วนเนี่ยเฮียกุมภาเจ้าของอู่ แล้วนี่ก็ไอชอน
มึงพาเพื่อนมึงกลับไปก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปรอข้างนอกก่อน
ไม่ต้อง อยู่เนี่ยแหละ
เฮีย
กูก็แค่เสนอแผนอะมึงจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่
งั้นถ้ามึงไม่ยอมอ่ะ กูขอ challenge มึง
มึงจะงั้นเหรอ
อืม
มาดิ
ง่ายๆเลยสามแต้ม ใครเสียเหลี่ยมล้มแล้วมือถึงพื้นก่อนเท่ากับหนึ่งแต้ม มึงพร้อมนะ มึงอะ
พร้อม
เริ่ม
มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบตำรวจ
มึงก็อย่าเพิ่งอคติดิวะมึงลองดูไปก่อน ได้แค่นี้เหรอวะ
มึงก็มาดิ
มา
ไอหยกหนึ่งแต้ม
มาดิ อ๋อมา
ยกสองแต้ม
มา ไอช้อนอย่า
จบนะมึง